สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มา งานไหลเรือไฟเดี๋ยวสิพาเบิ่งแข่งเรือเด้อพี่น้องเด้อ แข่งเรืองานไหลเรือไฟนครพนมนะครับผมเดี๋ยวสิพาเบิ่งแข่งเรือ จักหน่อยนะครับผมเดี๋ยว จะให้เบิ่ง สัญลักษณ์ของจังหวัดนครพนมนะครับผมอันนี้คือน้ำโขงนะครับ
ไม่อยู่ครับ
หัวไผ่หัวเส้นก่อน
งั้นท่านนิ่งเลยนะครับร่องน้ำที่สี่นิ่งไว้นะครับ ร่องน้ำที่สามไหลลงมานิดนึงครับ ร่องน้ำที่สามครับไหลลงมานิดเดียวครับ เบาๆครับเบาๆครับ
โอ้ย
พอครับพอ ล็อกเลย
ครับ แข่งเรือไหลเรือไฟออกพรรษานครพนมนะครับ แข่งเรือยาว
ครับร่องน้ำที่หนึ่งไหลลงมาอีกนิดนึงครับ อีกครับอีกครับ นิดนึงครับ เบาครับ
เพิ่งมา
เดินกันแค่หนึ่งเม็ดมะขามก็ไม่ได้
อีกครับอีกครับ
โอเคครับ นิ่งไว้นะครับ นิ่งไว้นะครับต่อไปเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ
ไม่
นางพญาสิงห์โคตรจากวัดกลาง
กำลังกินฟรี เฮ้ยเราเปลี่ยน
ที่สองเทพสุนทรไวๆจากสปปลาวอยู่ระหว่างธงสีเหลืองกับธงสีแดง ร่องน้ำที่สาม
ไม่
อยู่ระหว่างธงสีแดงกับธงสีน้ำเงิน ร่องน้ำ
เราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลย
นาคราชไทยน้ำทิพย์จากวัดมหาธาตุอยู่ระหว่าง
ไทยฟรีเขมรฟรีอินเดียฟรีอังกฤษฟรี
ไทยฟรีกิน
ไหลครับไหลครับ
ลองซื้อ
โอ้ย
ไทยฟรีมาก่อน
2 4นะครับ3นิ่งมากนะครับ
ครับขอซองเจอเข้ามาเลย
เสื้อแบบเนี่ยกูเร็วกูเร็ว
ห่วย
มันไปน้ำน้ำ
เออไม่มีเจ้า สีฟ้าไม่ขึ้น
มันโกงจริงไหมน้ำมันไหลเนาะ
มันไทยจะไปดึงสู้น้ำในถึงปานนั้นเนาะ
อยู่ลึกมันกับน้ำไหล
เฮ้ย
ยังไหลเอาโซ่ไปล่าง
แค่ว่า
เลขหนึ่งเลขสองเลขสี่ที่ไหลลงมา
แค่สีฟ้าหรอนะเพราะว่า น้ำทางคุณ
เออมันไหลแห้งเออบอกเชื่อกูบอก
น้ำทางกลางไหล
เออเขาคือเบิดจับเลย
เอาโซ่ล่าง ว่าเขาไปย่างมาบอก
เซเว่นบ่วะ
เดี๋ยวเซเว่น
เออเบิ่งนี่ก่อนนะ
กล้าเพื่อไปใส่แล้วเงินไปแล้ว
เดี๋ยวป้าไปกันได้
นิดเดียวครับ
ปูล่างค่ะปูล่างค่ะ
อาจจะเมื่อย ล่างออกมาไปแล้ว
ตัวปูล่างเลย
ตัวไม้ก็อยู่ที่กอง
แม่น เล็ก ตั้งขึ้น
นี่ความ
เสา กูจะสีรับเลยนี่
ท่านนะครับ
เร็วๆได้ไหมครับ เร็วๆได้ไหมครับ
เย็นเย็น
ร่องน้ำที่สองค่อยๆปล่อย ดึงด้วยด้วยครับ
น่าจะมีเนาะ
พอครับพอครับดึงไว้ครับ
ยึดไว้กับเสือที่ปล่อยมันก็ไหล
1 2 3นิ่งนะครับร่องน้ำสี่ปล่อยไหลมานิดนึงครับ
เยอะสีเหลืองเขาอ่ะไม่หรอ สีเหลืองสีเหลืองเขา
นิ่งไว้นะครับสี่ครับ
สีลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไหล
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ
เอาเย็นเอาเย็นเยอะเย็นเยอะ
เอาเรือไหลมาครับนิดเดียว
แดงมันไหล มีปล่อย
แด
งเบี้ยวเอาแดงเบี้ยว แดงเบี้ยวเบิก
นี่ครับ
พวกสิไปแม่
มันก็เบี้ยวแล้วนะ
ค่าสีบอลและค่าสีกู
น้ำที่สี่ครับ
เขาก่อนเพื่อเขาสิปล่อยเขาไป
สามลำไปแล้วลิ้นพันกันแล้วตอนนี้
ไอ้ไก่สีพายตอนกลางคืนถามมันดูความ
2 3อีกนิดครับท่าน
ไอ้สีพาย
เขาปู
เออเขาแก้เขาก็ออก
คนพายอยู่เข่ากัน
ฝั่งเราก็ยังบุกไปเลยค่ะ
นิ่งครับ
เออว่ะฝั่งเราก็เบิ่งไหลไฟเขา
เออ
แม่งแม่เพลงยังไงวะ
อันนี้คนหนังเต็มเลย
นั่งเต็ม
ไหวแต่สีฟ้าของเราคุยเรือมึง
เห็นป่ะบอกเลยสีแดงชนะบอกแล้วสีแดง
สีแดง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 โอ้สีแดงสีแดง สีแดง ว่าสีแดงไหม บ่ว่า สีเหลือง สีแดงเอาสีแดงเดียวสีแดงสีแดง เยี่ยมจับแดงสีแดง เสียสีฟ้าเลย เสียสีฟ้าเลยมาเลย
เสือ
ไปกันเลย
เฮ้ย
สีแดงไปสีแดงน้ำหนาลายกันลายเรา
ไปกับสีแดงแล้ว
สีแดงสีแดงขนาดพวกนี้เสียเงินมาเลยถูกดี ตัดไม่ก่อน
หัวธงเรือนะ
ไปดูนู่น
จังหวะนี้สีแดง โอ้ สีแดงไปไกลแล้วครับ โอ้ สีแดงจะบ่เห็นเลย สีน้ำตาล โอ้ สีเหลือง
ไปเซเว่น ไปเซเว่น ไปคิวไปเซเว่น
โอ้ ตูอย่าเพิ่งไป
เขาแข่งว่าไป
เออ เฮ้ย นี่ไง เขาพูดเลย เออ สีแดงไปอย่างเร็ว เออ เปลี่ยนอย่างเร็วเลย
จังได๋ก็บ่คือสีแดงเด้อเพื่อน
เรือไปไหลมาที่ธงด้วยนะครับ ตกลงปีหน้ามีนะครับ เทพศิริวัฒน์ เทพศิริวัฒน์ เทพศิริวัฒน์อะไร เครื่องดื่ม เครื่องดื่มน้ำดื่ม 10 บาทเท่านั้นนะครับ มีของอาสาสมัครครับ น้ำอัดลม 20 บาท ลูกชิ้นจานละ 50 บาท
มันคือเรื่องสนามเนี่ย
นะครับ ข้างล่างนะครับ
เลยมาถึง
ท่านผู้โดยสารที่อยู่ชั้นสอง เดี๋ยวสักครู่ผมจะขออนุญาตบันทึกภาพที่
ไปแล้ว
ถ้าแข่งเหนือมานี่มันจะเหมาะมาก ไม่ต้องเข้าโค้งน้ำอย่างเมื่อกี้นี้ เรือเขาเข้าโค้งเสียหลัก นักท่องเที่ยวผมเรียนนะครับ นักท่องเที่ยวนะ การแข่งขันเรือยาวประเพณีเทศบาลจัดให้อีก 365 วันท่านมาเจอกันอีกครั้งครับที่นี่ แต่ว่าเรือท่องเที่ยวเทศบาลคนละ 50 บาท รอบต่อไป ใครอยากนั่งชั้นสองนะ มาจองลูกชิ้นกับแม่ค้าไว้ก่อนก็ได้นะครับ ลูกชิ้น 20 จานหมดแล้วหมดเลยนะ จานละ 50 บาท ใครจ่ายได้ได้นั่งชั้นสอง
ผู้จัดการเรือที่ได้รับรางวัล
คนละ 50 บาท
นะครับ ตัวไปครับ แต่งกายสุภาพนะครับ
แต่รอบนี้ขออภัยเดี๋ยวนะ
ทุกลำนะครับ ได้รับรางวัลทุกประเภท ขออนุญาตแต่งกายสุภาพมารายงานตัวกับเจ้าหน้าที่เรือ
เอานักท่องเที่ยวทั่วไปขึ้นมา
ครับ และพ่อแม่พี่น้องนะครับ สปป.ลาว แล้วก็พี่น้องคนไทยนะครับ วันนี้เที่ยวนี้เที่ยวสุดท้าย ท้ายสุดครับ
ของกำลังลงมาใช่ไหมครับ สว สวยๆ ที่กำลังจับดาวบันไดมา เข้ามาแล้ว
ไปที่บอกตัวเองเลย
ท่านเชิดธงมาอย่างครับ รอบนี้ท่านเชิดธงมาอย่างครับ ท่านเชิดธงจากใต้
เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องคนลุ้มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ